สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนคงจะสบายดีกันเช่นเคย คลิปวันนี้ตามหัวข้อเลยจะมาทำการแกะกล่องต่างหูของ Chanel นั่นเองนะคะ เวลาซื้อเราก็จะได้กล่องกระดาษสีดำแล้วก็มีตัวหนังสือ Chanel นะคะ แล้วก็มีดอกคาเมเลียมาให้ด้วยนะคะ ด้านในก็จะเป็น กล่องของต่างหู แล้วก็บิลใบเสร็จนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง ซึ่งตัวนี้นะคะตัวเองก็ ชอบมากนะคะ ตามหามาตั้งนานนะคะ เผื่อจะได้ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะอ๋อเวลาซื้อต่างหูนะคะ เขาก็จะมีตัวนี้นะคะ care book หรือว่า booklet นะคะ มาให้ด้วย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ ต่างหูอยู่ด้านหน้านี้แล้วนะคะ เป็นตัวนี้นะคะ สวยมากนะคะ ทั้งหมดนี้คือทำจากโลหะสีทอง แล้วก็เป็นแบบเสียบ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกัน ตัวแรกกันก่อนนะคะ เขาก็จะเป็นหูเสียบแบบนี้นะคะมาดูกันที่แป้นเนาะ แป้นของเขาจะเป็นแป้นพลาสติก ตรงแป้นตัวรอง ด้านหลังที่เสียบนะคะ แล้วก็โลหะสีทองตรงนี้นะคะ ในส่วนของแป้นนะคะ มาดูในส่วนของต่างหูนะคะ ตัวนี้นะคะเขาก็เป็นสีทอง ซึ่งสีทองนี่จะไม่เป็นสีทองแบบอลามนะคะ จะเป็นสีทองแบบสีนวลๆอ่อนๆนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าสวยมาก เป็นแบบนี้นะคะ ด้านหน้า เดี๋ยวด้านหน้าดูกันตรงเสียบนะคะ เวลาเราเสียบเนี่ย มันก็จะมีตัวรูปห่วงทรงลี อยู่ตรงนี้เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมคะ มันเป็นรูปทรงลีเนาะ แล้วก็จะมีห่วงลูกทรงกลม แล้วก็ห่วงทรงลีนะคะ คล้องกันอยู่เป็นโซ่เนาะ แล้วก็จะมีตัว CC นะคะ ซึ่งตัว CC นี้มีขนาดค่อนข้างใหญ่เลย เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูใกล้ๆ นี่เป็นด้านหน้านะคะ เอา detail ของเขาเนี่ยมีความสวยทำออกมาได้ดีมากนะคะ แล้วก็ตรง CC เนี่ยก็จะเป็นตัวแบบนี้นะคะ ตัวเองก็เรียกไม่ถูกว่าเขาเรียกยังไงเนาะ เป็นห่วงโซ่ CC ประมาณนั้นนะคะ คิดว่าเนาะ เสร็จแล้วมาดูกันด้านหลัง ด้านหลังจะเป็นแบบนี้เนาะ เนี่ยด้านหลัง ด้านหลังนะคะ นี่ มาพูดกันถึงเรื่องน้ำหนักนะคะน้ำหนักเขาอยู่ระดับกลางนะคะไม่ใช่เบาไม่หนักจนเกินไปอยู่กลางๆเนาะคือเวลาเราใส่ต่างหูที่แบบว่ามันหนักมากๆนะคะจะสังเกตได้ว่าหูมันจะแบบยานลงมานะคะมันมีตัวหนึ่งนะคะที่ตัวเองซื้อมาเป็นของ Chanel เป็นรูปขวดน้ำหอมนะคะตัวนั้นค่อนข้างหนักนะคะเวลาใส่แล้วหูมันจะหย่อนลงมาแบบประมาณนี้นะคะแต่ว่าก็ใส่ได้ประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะคะก็ยังไม่มีอาการ ปวดหูหรือว่าเมื่อยหูอะไรนะคะแต่ว่าก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะ อันนี้ก็เป็นรูปทรงของต่างหูเดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันทั้งสองอันเลย นี่นะคะ ดูกันใกล้ๆ แบบนี้นะคะคือแบบคือสวยสวยมาก สไตล์เขาทำออกมาได้ดีนะคะ ใส่ออกไปดินเนอร์ไปเที่ยวไปอะไรนี้ก็ใส่ได้นะคะขออนุญาตใส่ให้ดูแล้วกันเนาะว่าเป็นยังไง แป๊บหนึ่งนะคะไม่ต้องใจร้อนหารูก่อน โอเคเห็นรูแล้ว อันนี้หนึ่งข้างนะคะเดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูกัน เห็นไหมคะคือหูเรามันไม่ได้หย่อนอะไรแบบไม่ได้ยานลงมามากนะคะถือว่าน้ำหนักเนี่ยโอเคเลย นี่นะคะ เดี๋ยวขอใส่อีกข้างนึงแล้วกัน แป๊บนะคะแป๊บแป๊บ โอเคเสร็จแล้วนะคะอันนี้ก็คือเป็น ใส่พร้อมกันทั้งสองคู่นะคะ คือใส่แล้วมันดูเลิศแล้วก็หรูมาก นะคะ ออกงานแบบปาร์ตี้สังสรรค์ดินเนอร์นะคะไปได้หมดเลยโอเคนะคะมาพูดกันในส่วนของราคา ราคาเต็มของเขาอยู่ที่610 ปอนด์นะคะซึ่งเวลาซื้อต่างหูของ Chanel นะคะเราไม่สามารถที่จะไป Exchange หรือว่า Refund ได้นะคะ โอเคค่ะนี่ก็เป็น วิดีโอสั้นๆนะคะในการแกะกล่องต่างหูของ Chanel หวังว่าเพื่อนๆคงสนุกสนานแล้วก็เพลิดเพลินไปด้วยกันถ้าเผื่อชอบอย่าลืมกดติดตามกดไลค์คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอครั้งต่อๆไป พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย